ไอ้แค่นึกแล้วแบบ น้ำลายสอ เราก็เอาปลาลงไปทอดเลย อร่อยมาก อร่อยได้ไม่ซ้ำเพราะวิลเลี่ยมจำสูตรไม่ได้ แต่วิลเลี่ยมมีดีที่วัตถุดิบ วิลเลี่ยมเลยไปเจอนี่แหละครับปลานิลเออ เอ๊ะก็ว่าจะทำอะไรดีนะ คิดไปคิดมา ง่ายๆเมนูง่ายๆเลยวันนี้วิลเลี่ยมก็เลยจะ มาชวนเพื่อนๆทำข้าวปลาแกะกันข้าวปลาแกะทานคู่กับ พริกน้ำปลาที่อร่อย แบบ ไอ้แค่นึกแล้วแบบ น้ำลายสอแต่ สไตล์พริกน้ำปลาเป็นสูตรของวิลเลี่ยมเลยจะเป็นอย่างไรนั้นไปงั้นเราไปดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างมา อย่างแรกเลยนะครับวิลเลี่ยมก็จะใช้เป็นปลานิลปลานิลสดๆเลยอันนี้ทางร้านเขาทำมาเรียบร้อยแล้ววิลเลี่ยมไม่ต้องทำเลยเพราะว่าวิลเลี่ยมซื้อสำเร็จรูปมาแต่ปลายังสดอยู่นะครับดูสิครับ เป็นปลานิลก็ไซส์ก็จะประมาณฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เครื่องปรุงที่เราจะเอามาทำน้ำจิ้มพริกน้ำปลาสำหรับราด ข้าวปลาแกะอ่า มีอะไรบ้างผักชี มะนาวพริกพริกนี่วิลเลี่ยมก็จะใช้เป็นจินดาไม่ว่าจะเป็นแดงเขียวแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ เอามาหั่นซอย ผสมกันเลย ก็จะมีหอมแดงกระเทียมอันนี้แบบปอกแล้วหอมแดงกระเทียม น้ำมันปาล์มน้ำเปล่า น้ำปลาเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายส่วนพวกนี้วิลเลี่ยมจะเอามาผสมให้เป็น น้ำจิ้ม พริกน้ำปลารสเด็ดอันแสนอร่อยในสไตล์วิลเลี่ยมที่เพื่อนๆก็สามารถทำเองที่บ้านได้ไปงั้นเดี๋ยววิลเลี่ยมจะสาธิตวิธีการทำ มางั้นเรามาทำพร้อมๆกันเลยเริ่มแรกนะครับวิลเลี่ยมก็จะใช้เป็น หอมแดง หอมแดงเนี่ยวิลเลี่ยมก็จะมาซอย มาซอย ซอยหอมแดงนะครับ ไม่ต้องเอาบางมากบางมากเดี๋ยวมันความหอมมันจะ ด้อยลงไปจะซอยตามแนวนอนแนวขวาง ได้หมด หอมแล้ว ต่อมา กระเทียม กระเทียมก็ซอยเหมือนกันนะครับ บางๆแต่ไม่ต้องบางมาก เอาละ หอมได้ละ กระเทียม ต่อมาวิลเลียมก็จะ หั่นพริกสดต่อเลย หั่นพริกหั่นหอมเสร็จเรียบร้อยมาต่อกันที่ ผักชี เอาไว้โรย ในส่วนของเตรียมปลาวิลเลี่ยมก็จะ บั้งปลานิดนึงในส่วนของที่เราบั้งเนื้อปลาเนี่ยมันจะได้สุกเร็วขึ้น นะครับ คราวนี้ มีครบละ หอมแดงกระเทียม มะนาวพริก ผักชีเอาไว้โรยหน้านะครับเดี๋ยวเรามา ทำในส่วนของ พริกน้ำปลาก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทอดปลากัน เคล็ดลับของวิลเลี่ยมเนี่ยทำอย่างไรให้พริกไม่ดำวิลเลี่ยมก็จะเอา พริกนะครับ แช่ลงไปในน้ำ มะนาวก่อนเลย อ่า พริกจะได้ไม่ดำ หลังจากนั้นในระหว่างที่รอเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำในส่วนอื่นกันโอเค เดี๋ยววิลเลี่ยมก็จะพาเพื่อนๆมาทำในส่วนของน้ำปรุงรสอ่าวิลเลี่ยมก็จะใส่น้ำเปล่า ลงไปวิลเลี่ยมใช้น้ำเปล่าประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ตามด้วย เกลือ น้ำตาลทราย ตั้งแก๊ส เอาละ กระเทียม หอมแดง วิลเลียมก็จะขอ ชิมรสแล้วก็ ลองปรับดูว่า ชอบในรสชาติของมันหรือยัง โอเค วิลเลียมได้ละ วิลเลียมใส่ผักชี อ่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วเราไปแกะปลาพร้อมๆกัน โอเคเสร็จละข้าวปลาแกะแกะใส่จาน ราดข้าว เดี๋ยววิลเลียมก็จะเอาในส่วนของน้ำปรุงรส พริกน้ำปลาที่เราดองไว้ใส่หอมกระเทียม เอามาราด ดูสิครับเพื่อนๆยังจะตักราดเลยนะ อืม เสร็จแล้วครับกับเมนู ข้าวปลาแกะน้ำจิ้มพริกน้ำปลารสเด็ดสไตล์วิลเลียมอ่ามาเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันว่ามันจะอร่อยอย่างที่ว่าไหม อือหือ วิลเลียมเองไงเห็นใน น้ำลายน้ำลายไหลเลยบอกเลยอือหือ ข้าวสวยร้อนๆปลาแกะร้อนๆน่ารับประทานมาก บอกเลยว่า อือหือปลาข้าว อือหือ อร่อยมาก หอมกลิ่นเนื้อปลาทอดปลายังมีความกรอบนอกและนุ่มใน พริกน้ำปลา มันไม่ได้เค็มแบบ เอาพริก แล้วก็น้ำปลาหอมมาใส่ในน้ำปลาอย่างเดียว แต่มันมีในส่วนของ น้ำปรุงรสที่วิลเลียมทำแยกไว้ความเค็มของน้ำปลาเบาลงและมีความนัวมากขึ้นลองทำดูนะครับง่ายๆไม่ยากเลย บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากและเพื่อนๆสามารถทำเองที่บ้านได้ ง่ายๆเลยอืมอย่าลืมนะครับอยากทานเมนูอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วเราไปทำเมนูนั้นกับวิลเลียมด้วยกัน ดูคลิปวิลเลียมจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วิลเลียมด้วยนะครับ